สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันรายการของเราจะอัพคลิปลง YouTube ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาประมาณบ่ายโมง ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูคลิปของเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ เมื่อวานนี้มีฟุตบอลลงเล่นมากมายหลายคู่หลายรายการกันเหมือนเดิมเรามาดูผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเมื่อวานนี้คู่ของทีมบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับทีมลูตันทาวน์คู่นี้ได้ถูกยกเลิกการแข่งขันไปส่วนสาเหตุจะเป็นเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังในช่วงข่าวสารฟุตบอลกันได้นะครับส่วนผลการแข่งขันคู่ที่น่าสนใจคู่อื่นๆทีม chelsea เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ชนะทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด2-0 ทีมนิวคาสเซิลชนะทีมฟูแล่มที่เหลือ10คน3-0ทีมเบอร์ลี่แพ้คาบ้านต่อทีมเอฟเวอร์ตัน0-2และทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับทีมคริสตัลพาเลซ2-2มาดูคู่ที่น่าสนใจของลีกบุนเดสลีกากันบ้างทีมดอร์ทมุนด์ทำได้แค่บุกไปเสมอกับทีมเอาบวก1-1ข้ามมาดูลีกลาลิกาสเปนกันทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดบุกไปแพ้ทีมเอเลติกบิลเบา0-2ทีมบาร์เซโลนาบุกไปเสมอทีมบาเลนเซีย1-1และทีมเซบีย่าแพ้คาบ้านต่อทีมเคตาเฟ่0-3ส่งผลให้ทีมเซบีย่าสั่งปลดผู้จัดการทีมให้ออกจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วซึ่งเราจะมีรายละเอียดข่าวการปลดผู้จัดการทีมเซบีย่ามาฝากกันด้วยทีนี้เรามาดูลีกกันโชเซเรียอิตาลีกันบ้างคู่ใหญ่ๆที่น่าสนใจน่าจะเป็นคู่ของทีมนาโปลีเปิดบ้านชนะกายารี2-1มาดูลีกสุดท้ายลีกเอิงฝรั่งเศสกันทีมนิสทีมของท่านเซอร์จิมบุกไปแพ้ทีมเลออาฟ1-3ทำให้ตอนนี้ทีมของท่านเซอร์จิมอยู่ในอันดับ2เหมือนเดิม16นัด32คะแนนตามหลังทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงถึง4แต้มและแข่งมากกว่า1นัดถ้าวันนี้ทีม PSG สามารถบุกไปชนะทีมริวที่แข่งเป็นคู่ดึกคืนวันนี้ได้พวกเขาก็จะทำแต้มทิ้งห่างทีมนิสถึง7คะแนนกันเลยทีเดียวส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า ข่าวแรกประจำวันนี้เราไปฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเกมบอร์นมัธเมื่อวานนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ของทีมบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับทีมลูตันทาวน์ได้ถูกยกเลิกการแข่งขันหลังจากที่ทั้งคู่ยังเสมอกันอยู่1-1เนื่องจากทอมล็อกเยอร์นักเตะกองหลังทีมชาติเวลส์ของทีมลูตันได้เกิดอาการหัวใจหยุดเต้นกลางสนามในนาทีที่ 58 ทีมแพทย์ของทั้งสองทีมได้ทำการช่วยเหลือปฐมพยาบาลนานถึง 25 นาทีจนสามารถที่จะย้ายนักเตะออกนอกสนามก่อนที่จะส่งโรงพยาบาลได้ทันพอเมื่อส่งนักเตะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วทั้งสองทีมจึงได้มีการตกลงกันว่าจะไม่ทำการแข่งขันกันต่อเนื่องจากนักเตะของทั้งสองทีมไม่มีกระจิตกระใจลงเล่นกันต่อไปแล้วกรรมการจึงสั่งยุติการแข่งขันและล่าสุดได้รับการรายงานแจ้งว่านักเตะปลอดภัยแล้วพ้นขีดอันตรายแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นักเตะรายนี้มีอาการหัวใจหยุดเต้นในสนาม ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้ว ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้ ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดชิงชนะเลิศรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้น ซึ่งในตอนนั้นทีมลูตันชนะทีมโคเวนตี้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ หลังจบเกมระหว่างที่นักเตะลูตันเฉลิมฉลองชัยชนะในสนาม ทอมล็อกเยอร์ได้เกิดอาการหัวใจหยุดเต้นจนต้องพากันส่งนักเตะรายนี้ไปโรงพยาบาล หลังจากนั้นนักเตะก็ได้เข้ารับการผ่าตัดหัวใจ และหลังจากการผ่าตัดแล้วนักเตะก็ได้ทำเรื่องยื่นให้กับองค์กรพรีเมียร์ลีกเพื่อให้ทางองค์กรพรีเมียร์ลีกได้อนุญาตให้เขาลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ และเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ทางองค์กรพรีเมียร์ลีกก็ได้อนุญาตให้นักเตะสามารถลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเบรนท์ฟอร์ด ฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมารายงานอีกครั้งว่า สโมสรเบรนท์ฟอร์ดมีความตั้งใจที่จะเก็บตัว อีวานโทนี่นักเตะกองหน้าทีมชาติอังกฤษ อายุ 27 ปี ให้อยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยจนจบฤดูกาลนี้ แต่ถ้ามีข้อเสนอที่สำคัญ พวกเขาอาจจะมีการปล่อยตัวนักเตะให้ออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ก็ได้ ทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ก็ยังคงเป็นทีมอาร์เซนอลและทีม chelsea อยู่เหมือนเดิม ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเซบีย่า สโมสรเซบีย่าได้ตัดสินใจออกแถลงการประกาศปลดดิเอโก อลอนโซผู้จัดการทีมเซบีย่าชาวอุรุกวัย อายุ 48 ปีให้ออกจากตำแหน่ง อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดยจะมีผลในทันที เขาถูกปลดหลังจากที่พาทีมเซบีย่าแพ้คาบ้านต่อทีมเกตาเฟ่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาดิเอโก อลอนโซได้อยู่คุมทีมเซบีย่าได้แค่ 67 วันเท่านั้น หลังจากที่เขาเพิ่งได้เข้ามาคุมทีมในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และตลอดเวลาที่เขาได้คุมทีมเซบีย่า เขาได้คุมทีมแค่ 13 เกม และสามารถคว้าชัยชนะได้แค่ 2 เกม ซึ่งทั้ง 2 เกมเป็นเกมบอลถ้วยโกปาเดเร่ทั้งสิ้น ตอนนี้ทีมเซบีย่าอยู่ในอันดับที่ 16 มีอยู่ 13 คะแนน โดยคำแถลงการของทีมเซบีย่ามีข้อความสั้นๆว่า เราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าดิเอโก อลอนโซถูกปลดออกจากตำแหน่งหัวหน้าโค้ชทีมชุดใหญ่แล้ว เราขอขอบคุณเขาสำหรับความพยายามของเขา และขออวยพรให้เขาโชคดีในอนาคต เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ